สวัสดียามเย็นกับคลิปจากบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้พามาดู ข้าวนะคะ อยู่ที่บ้านไทรประโคนชัย ตรงนี้กำลังแตกรวงอะค่ะ จะเป็นเม็ดสีขาวๆ จะเป็นเม็ดข้าวออกมาแล้ว สวยไหมคะ เม็ดข้าว ข้าวแถวนี้จะเริ่มแตกรวงแล้ว น้ำมาตอนที่ข้าวกำลังใกล้ตายค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ ทุ่งข้าวสวยๆ อันนี้บรรยากาศยามเย็น ถนนเส้นประโคนชัยบุรีรัมย์จะไปไอโมบายได้ค่ะ ตรงนี้ พามาดูทุ่งข้าวเนาะไม่มีอะไรจะอัพ มีทุ่งข้าวสวยๆ แต่ว่าน้ำท่วมน้ำจะมา ตอนหลังน้ำก็จะท่วม ข้าวตัวที่ชะลูดได้มันก็จะชะลูด เป็นรวงเป็นอะไรของเขาไป เดี๋ยวพาเดินไปดูเรื่อยๆนะ พาเดินไปดูเรื่อยๆดูทุ่งข้าว ทั้งฝั่งนี้ นี่จ้ะ ฝั่งนี้จะได้เห็น อันนี้ลำธารแบบนี้เขาจะเรียกเหมือง เป็นเหมืองโบราณเขาจะปล่อยน้ำเป็นน้ำลงสู่นา ถ้ามีน้ำเขาจะสูบน้ำจากตรงนี้แหละ มาใส่ข้าว เวลาหน้าที่น้ำมันไม่มีแล้ว ถ้าน้ำไม่มีแล้วมันก็ คือก็จะมีน้ำเลี้ยงข้าว เหมืองพวกนี้ก็ จะกลายเป็นตัวท็อปน้ำให้เรา มันจะออกมืดๆไปละ มากับอามี่ พามาดูทุ่งข้าว อยู่บ้านต่างจังหวัดมันก็จะบรรยากาศมันจะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ มัน ก็มีความสุขในแบบของต่างจังหวัด สมัยก่อนเราจะหย่อนเบ็ดลงตามนาตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หย่อนเบ็ดตามนาได้ตามอะไรได้ อันนี้จากบ้านไทรประโคนชัยบุรีรัมย์นะคะ ข้าวของที่บ้านไทรก็จะประมาณนี้ จะเจอต้นไม้ด้วยต้นอะไรไม่รู้ คันนาส่วนใหญ่เขาจะเป็น มีปลูกยูคามีอะไรอย่างเงี้ย ให้ดู เป็นคลิป จริงๆมันก็ยาวนะคะ แต่ว่านี่เป็นนาของชาวบ้านชาวบ้านเขาจะปลูก ข้าวปลูกอะไรตามไร่นะ มานี่แล้ว อามีไม่เคยมานา <laughs> เป็นมาสวนที่ไม่ค่อยได้มานา นาตื่นเต้นมาก แบบ นู่นนี่มากเลย กับการมานา <laughs> ต้องเรียกตลอดกลัวรถชน เนี่ยค่ะ ฝั่งข้าวที่เราที่เกิดผลผลิตในปีนี้เนาะ มันจะออกแตกรวง ข้าวมันจะแตกรวงไม่พร้อมกันนะข้าวฝั่งอีสาน แต่ถ้าเป็นแบบคิดในหลักวิชาการแถวนี้มันจะเป็นข้าวจากสินแร่ภูเขาไฟอะค่ะ มันจะ คือมันมีเอกลักษณ์พิเศษนะ อย่างญี่ปุ่นเขาทำข้าวได้ เขาก็จะแบบสินค้าเขาจะมาจากสินแร่ภูเขาไฟอาจจะมีความพิเศษของพื้นที่เนาะ มีความพิเศษของแร่ธาตุอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็คิดว่ามันน่าจะพิเศษในด้านนี้ด้วย ก็ขายได้ตามท้องตลาดนะคะ ข้าวพวกนี้ สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอะไรเงี้ยเขาจะขาย ข้าวได้ตามปกติ อันนี้โดยส่วนใหญ่ถ้าข้าวเกิดผลผลิตดีจะใช้เครื่องจักรในการเกี่ยว น่าจะรออีกแป๊บนึงนะคะ ข้าวให้น้ำลดหน่อยเนาะ หรือถ้าเครื่องจักรเขาพวกรถไถที่เขามารับเหมาต่อไร่อะ เกี่ยว แต่ถ้าน้ำท่วมบางทีเขาไม่รับเหมา ก็ต้องเกี่ยวเองเกี่ยวมือ เป็นการเกี่ยวมือชาวบ้านเขาก็จะลงลุยน้ำแล้วก็ค่อยๆเกี่ยวข้าวไป แต่ว่าความรู้สึกเวลารวงข้าวมันแตกออกมานะของคนทำงานเขา มันจะเป็นความรู้สึกดีๆนะคะ แต่ที่นี่สวนตรงนี้นอกจากเขามีเหมืองแล้วเขามีบ่อน้ำด้วยนะ นี่ไงเป็นบ่อน้ำที่เขาขุด จริงๆเขาก็ ปล่อยปลาบ้างปล่อยอะไรบ้างปลามันก็มันจะมาอยู่ของมันเนี่ยบ้างนะ พอถึงหน้าเมษาหน้าแล้งเนาะ เขาก็จะสูบน้ำแล้วก็จะจับปลาได้ตามปกติ ก็จะมีเรื่องทาง เดี๋ยว จะลองข้ามฝั่งไปฝั่งตรงข้ามนะ ไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ นี่จะเป็น ในลักษณะนี้ นี่ก็จะเป็นมองอ่ะ เป็นมองเป็นอุปกรณ์ นี่ไงใส่มอง อะไรนะใส่ใจได้แค่มอง เห็ดอะไรนะ อะไรนะได้แค่มองตัวนี้มองภาษาอีสานนะคะแปลว่าอุปกรณ์ดักปลานี่แหละตัวมองที่เขาพูดถึงนะ นี่ พอ มันจะเป็นจริงๆภาษาเขมรอีสานใต้เขาจะเรียกแยง แยงพวกนี้มันจะดักตรงทางน้ำอะ พอเสร็จปั๊บปลามก็จะไหล ปลามก็จะมาตามท่อเรา แล้วมันก็จะไหลไปด้วย ไหลไปเรื่อยๆไหลไปสุดทางแล้วมันก็หาทางออกไม่ได้ พอถึงเวลาเจ้าของเขาจะมาเปิดมายกไปปั๊บเขาจะมีอุปกรณ์ กระบวยตัก ถ้าได้เป็นปลาตัวเล็กๆเขาจะเอาไปทำกุ้งจ่อมกุ้งอะไรเป็นของขึ้นชื่อที่นี่เขาจะเป็นกุ้งจ่อมค่ะกุ้งจ่อมน้ำปลา เขาจะเพาะกุ้งอย่างเดียวไม่เอาพวกปลาพวกอะไรมานะคะเขาเป็นกุ้งอย่างเดียวเป็นกุ้งจ่อมทิพรสกุ้งจ่อมน้ำปลาอร่อยอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้น่าจะมีเป็นอุปกรณ์หาปลาแต่ว่า ใช้ใบลานกับไม้ไผ่ ใช้ใบลานกับไม้ไผ่ในการวางดัก อย่างนี้ เอาปกปกเอาไว้ ปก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 อุปกรณ์เอาไว้ ข้ามถนน อันนี้ลองมาข้ามมาดูฝั่งถนนอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ข้ามมาดูฝั่งถนนอีกฝั่งหนึ่ง ถนนเส้นนี้เขาเรียกสาย219อะค่ะสุดทางจะเป็นอำเภอประโคนชัยปลายทางจะเป็นบุรีรัมย์ เรือก็เป็นบุรีรัมย์เนาะ ก็ แต่อย่างนี้นะ ถ้าใครไปอยู่กรุงเทพนานเนาะจะคิดถึงท้องนา เดือนนี้เดือนตุลานะคะท้องนาของบ้านเราก็จะมีให้เห็นแล้ว ข้าวเริ่มแตกรวงแล้วบางที่ก็จะ ปลูกอะไรอย่างเงี้ย นี่ขนามน่าจะเป็นวัวควาย ของชาวบ้านเนี่ยเข้าไปแล้ว วัวควายของชาวบ้าน เป็นขนามเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเดี๋ยวจะเลาะไปตรงทางอื่นนะคะ ส่วนพวกนี้เราจะไม่ค่อยเข้าไป ส่วนพวกนี้เราจะยังไม่ค่อยเข้าไปอ่ะ หมามาด้วยหมาไม่ยอมให้เราห่างแต่กลัวแล้วกัน ไม่เอาไม่เอาไปแล้วถนน ไม่ไปมันจะประมาณนี้ เดี๋ยว จะมีสวนมีนามีอะไรอย่างเงี้ย มาข้ามฝั่งถนนก็จะยากนิดนึงนะคะพอดีมาทางถนนหลวงแบบนี้เขาเรียกถนนหลวงเนาะรถจะเยอะมากก็เลย ไม่ค่อยได้อะไร อยากเก็บภาพบรรยากาศเนาะ เอาไว้มาต่างจังหวัดอยู่บ้านต่างจังหวัดแล้วมันจะออกประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ช่วงหน้าหนาวช่วงอะไร คือแบบ ลองดูบรรยากาศเขียวๆอะค่ะสบายตาดีแล้ว พอกลับไปทำงานกรุงเทพแล้วมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ตอนนี้อยู่บ้านต่างจังหวัดอยู่ ต่างจังหวัดที่เราแบบ ยังเห็นสีเขียวของท้องนายังเห็น ดักปลายังเห็นน้ำวันนี้ปีนี้ น้ำมาตอนท้ายแล้วอะค่ะ น้ำมันก็จะ